สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำค้างแก้วลื่นนะคะ เป็นเจ้าของวังเศรษฐีนาคราชชลบุรีค่ะ วังนี้ก่อตั้งมาโดยด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความศรัทธาของตัวดิฉันเอง เมื่อก่อนดิฉันเป็นแค่คนเก็บขยะ คนกวาดถนน แล้วก็มาเป็นแม่ค้าขายต้นไม้ เป็นเจ้าของร้านต้นไม้ชื่อน้ำค้างการ์เด้น จนชีวิตเริ่มพลิก มันไปไม่ได้หลายๆอย่างชีวิตเกือบจะล้มลงไปเลยค่ะ ก็มีพ่อพราหมณ์นะคะ แนะนำให้ไปที่คำชะโนดเพื่อไปขอ ขอเรื่องใดเรื่องแรกหรือคะเรื่องลูกค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ดิฉันก็เริ่มรักปู่มากจากชีวิตที่ฉันไม่มีเลย ปู่ก็เริ่มให้
ที่จะมาเป็นวังได้นะคะ ดิฉันก็ตั้งองค์ปู่องค์ย่าไว้ที่บ้านเนาะ จากเมื่อก่อนไม่มีความศรัทธาหรอกค่ะ แต่ปู่ให้มาบอกปู่ถ้าปู่มีอยู่จริงอยากให้หนูสร้างวังปู่ต้องให้ทรัพย์หนูมา ปีนึงค่ะเนี่ยปู่ให้ทรัพย์มายี่สิบกว่าล้าน จากการมีโชคมีลาภค่ะ ก็เลยทำวังนี้ขึ้นมา ที่แรกเลยไม่ได้ให้ใครเข้ามากราบไหว้ จะเอาไว้ปฏิบัติธรรมของเราเอง แต่เมื่อมีญาติธรรมและผู้คนมากมายมาขอกราบไหว้ ก็ถึงเปิดวังให้ไหว้ ที่นี่นะคะจะมีการลงหน้าหน้าทอง ดูไพ่ยิปซี และมีการปฏิบัติธรรมค่ะ จะมีการสวดมนต์ทุกวันเช้าเย็น ทุกวันพระจะมีโรงทานหน้าวังเศรษฐีนาคราชนะคะ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโล ผลไม้หนึ่งร้อยกิโล แล้วก็แล้วก็จะมีญาติธรรมทั้งหลายอ่ะจะมาร่วมด้วยค่ะ ถ้าใครอยากปังอยากเฮงต้องมาวังเศรษฐีนาคราชค่ะ มาด้วยความศรัทธานะคะ มาด้วยใจจริงๆ แล้วคุณจะได้ความศรัทธาและความปังกลับไปค่ะ
ใครมาวังที่นี่นะคะ รับรองว่าปังค่ะ วังที่นี่ทำมาจากใจทำมาด้วยกำลังเราสองคนกับคุณสหคุณโพธิโชตินะคะ
สวัสดีครับผมนายสาคุณโพธิโชตินะครับเป็นแฟนของคุณน้ำค้างแก้วลื่นหรือว่าเจ๊น้ำค้างนี่แหละครับผมคือผมก็เป็นตัวแทนในการสวดมนต์ทุกๆวันไม่ไม่เว้นจากวันพระก็สวดนะครับคือเป็นผู้นำนะครับเพื่อง่ายนำสวดนำอะไร ศาสนิกชนทุกคนประชาชนเขาก็มาสวดมนต์ด้วยกันนี่แหละครับผม
สถานที่อยู่ที่ สองสองหกทับสองหก หมู่สี่ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ เคล็ดลับในการขอพี่น้ำไม่มีเคล็ดลับนะคะ พี่น้ำจะใช้คำว่าไม่มีคาถาด้วยค่ะ ปู่จ๋า ย่าจ๋า ลูกชื่อนี้ชื่อนี้ วันนี้ลูกลำบาก ลูกมาขอโชคปู่สักก้อนหนึ่งเพื่อมาต่อบุญ แล้วปู่ก็ให้ค่ะ ใครของานได้งาน ใครขอเงินได้เงิน ใครขอความรักก็ได้ค่ะ ขอโชคลาภก็ได้ค่ะ